สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเคลียร์จะแกงส้มปลาแดงใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็เจียวไข่ใส่ถั่ว กินกับแกงส้ม ปลาแดง นี่เลยปลาแดง เขาว่าอร่อย เนื้ออร่อยอ่ะแต่ไม่รู้เคลียร์ยังไม่เคยกิน จะลองแกงดู แกงส้มปลาแดงใส่หน่อไม้ส้มนะคะไปดูกันเลยค่ะ ไข่เจียวใส่ถั่วฝักยาว ของคู่กัน แกงส้มปลาแดงนะคะนี่ปลาแดง มีหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มก็ต้มเรียบร้อย แล้วก็พริกแกงก็โขลกเองนะคะ มีหอมกระเทียมตะไคร้กระชายถ้าคนไม่กินกระชายก็ไม่ต้องใส่แต่เคลียร์ใส่กระชายมันหอมดีค่ะแกงส้มก็ต้องใส่กระชายนะคะ มีน้ำปลา น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดง ถ้ามีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้ แต่เคลียร์จะใส่น้ำตาลทรายแดงเพราะว่ามันง่ายดี ผงนัวคือผงชูรสน้ำมะขามเปียก เท่านั้นละค่ะ มาแกงกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่พริกแกงลงไป ดังนิดหน่อย ปลาแดงก็ขอดเกล็ด แล้วก็ตัดหัวออกตัดครีบออกล้างให้สะอาด ล้างด้วยน้ำเกลือหรือว่าน้ำส้มสายชูก็ได้ ป้องกันการคาวของปลานะคะ เดือดแล้ว ปรุงเลยค่ะ น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไป2 ทัพพี น้ำตาลแล้วก็ผงนัวใส่ลงไปเลย น้ำปลาค่ะใส่ลงไป เคลียร์แกงเคลียร์ปรุงน้ำก่อนนะคะ ใครจะแกงยังไงก็แล้วแต่นะแต่เคลียร์ปรุงน้ำก่อน ไม่รู้เคลียร์เคยแกงอย่างนี้อ่ะ อุ้ยว้ายร้อน หูหม้อร้อน โอเค เปรี้ยวอีกหน่อย ชอบหวานมากเปรี้ยวมากก็เติมลงไป เดี๋ยวให้เดือดให้น้ำเดือดเครื่องปรุงน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลา เดือดแล้วนะคะ น้ำจะออกสีดำๆหน่อยเพราะว่าน้ำมะขามเปียกมัน มะขามเปียกค้างปี สีไม่สวยแต่อร่อยก็ใช้ได้ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ3ตัวก็พอกินไม่หมด อีกตัว 4ตัว เดี๋ยวรอให้ปลาสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไอ้ หน่อไม้ดอง เจียวไข่ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ กินแก้ม <coughs> กินกับ แกงส้ม แกงส้มปลาแดงหน่อไม้ส้ม แกงส้มไปด้วยเจียวไข่ไปด้วยนะคะความสามารถพิเศษ พร้อม เดือดแล้วนะคะปลาน่าจะสุกแล้ว โอเคปลาสุกแล้วเดี๋ยวใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลย หน่อไม้ส้ม ที่เราต้มไว้ใส่ลงไปเลย ฮ่าไข่เกือบไหม้เลย <laughs> นี่แหละเหลืองๆเกรียมๆนี่แหละหอมดี อร่อย เดือดแล้วนะคะ รสชาติใช้ได้แล้วเคลียร์ใส่ถั่วฝักยาวด้วย ใส่ลงไปเลย ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เคลียร์อยากกินถั่วฝักยาว ใส่ลงไปแล้วก็ให้มันกรอบๆอ่ะไม่ต้มนาน โอเค แล้วก็ใส่ใบมะกรูดด้วยเนี่ยที่ปรานบุรีมีที่เดียวเลย ใส่ลงไป <laughs> โอเคเรียบร้อยปิดไฟได้เลย ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไข่เจียวก็สุกเหลืองพอดี นี่ แกงส้มหน่อไม้ดอง ใส่ ปลาแดง ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เคลียร์จะใส่ เสร็จแล้วนะคะ ไข่เจียวถั่วฝักยาว แกล้มกับแกงส้มปลาแดงค่ะ แกงส้มปลาแดงใส่ใบมะกรูดนะคะ แกงส้มปลาแดงหน่อไม้ดองใส่ใบมะกรูด นี่มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ แกงส้มปลาแดงใส่หน่อไม้ส้มนะคะ มาเลยค่ะ หอมฉุยเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดมีที่เดียวในปรานบุรี ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เคลียร์ด้วยนะคะ กินกับไข่เจียวนะคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกัน